อ่ะอันนี้ขอให้แม่แม่คำใสนะคะอวยพรนะคะ เอฟ ซี ทั้งห้าท่านเลยนะคะจ้ะ ค่ะค่ะ ยกมือลูก
นี่นะคะ เข้ามาแล้วนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามนะคะ
อ่านเรียบร้อยแล้วแม่แค่อวยพร
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้แอดด้วยนะคะ ขณะนี้เราก็ได้มาทำการไหว้นะคะ
ค่ะ
องค์ปู่ปาริจิตนะคะ
นี่นะท่านมาที่อ่าน
ก็ไหว้โดยย่าอาชินะคะ แม่คำใสน้องแอนนะคะ นะคะ ก็เราก็ชมไปพร้อมๆกันเลยนะคะ อันนี้ก็มีเครื่องไหว้นะคะ ก็มีผลไม้นะคะ ผลไม้เก้าอย่างนะคะ ก็หลากหลายเลยนะคะ มีทั้งไข่ด้วยนะคะจ้ะจ้ะ
โทษด้วยพี่
ก็ทั้งไข่ด้วยนะคะ
อันนี้คุณแม่กำลังทำการไหว้นะคะ อืม ของไหว้เต็มเลยนะคะ
นะคะนี่นะคะก็ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะพี่กะหลงสวัสดีนะคะ คุณกะหลงนะคะ ขอบคุณมากนะ
คุณแม่คำใสกำลังเตรียมการกำลังขอพรอยู่นะคะ
จ้ากดให้แล้วจ้าคุณเฟื่องค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณนะคะ
อวยพร อวยโอ้ขอพรขอพรค่ะขอขออภัยค่ะ
ก็ นะเมื่อเช้าแอดก็ได้มาช่วยจัดน้องแอนเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็ อ่ารอนะคะอ่าน้องแอนก็ทำการไหว้แล้วก็ย่าอาชีด้วยนะคะ คุณ พิราใช่ไหมคะ ถ้าแอดอ่านชื่อผิดก็ขออภัยด้วยนะคะ ขอบคุณมากนะคะ กดให้แล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ นะคะ ก็ นะคะ วันนี้ก็อากาศครึ้มๆด้วยนะคะ ทุกท่านนะคะ ก็ได้มาขอพรปู่นะคะ แอดก็ได้กราบขอพรและพรแล้วนะคะ ค่ะ คุณประภัยพร สวัสดีค่ะ สวัสดีแอดเฟื่องนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ห้าคนเลยใช่ไหมคะ
นะคะ
จากห้าท่านที่จัดของมาถวายพ่อปู่นี้ก็ ขอให้พ่อปู่จงให้พร
นี่นะคะ แม่คำใสก็กำลังขอพรปู่นะคะ ให้กับ เอฟ ซี นะคะ ทั้งห้าท่านนะคะ
ไหลนองทองไหลมาแม่ไหล ร้อยล้าน มือสองข้างเขาจับอะไรขอให้เป็นเงินเป็นทองใจน้อยๆเขาคิดอะไรก็ขอให้ สมความมุ่งมา่ปรารถนาเขาคิดเงินก็ขอให้ได้เงินคิดทองก็ขอให้ได้ทอง ขอหัวใจน้อยๆของเขาขอให้สุข สุขบะสุข ขอให้มีความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปด้วยเถิด
สาธุ สาธุ สาธุ
อ่าเปิดเพลงได้ค่ะ
สาธุ สาธุ สาธุ
เปิดเพลงเลยค่ะ ไหนไหน
ในเพลงอยู่ไหน
อยู่ไหนเพลงลูกเพลงอยู่นี่
นี่นะคะ ก็จะเป็นการเปิดเพลงนะคะ เปิดเพลงถวายปู่นะคะ ไหว้ปู่ขอให้แอดเฟื่องเฮงเฮงปังปังนะคะ ขอบคุณค่ะ เช่นกันค่ะ เช่นกัน แอดก็ขอพรให้ เอฟ ซี ของแอดมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง แล้วก็ขอให้ปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บนะคะ เนาะ แอดก็ขอพรให้ทุกท่านแล้วนะคะ เนาะ ถึงแม้แอดจะไม่ได้อ่าทำการไหว้โดยตรง แต่แอดก็เมื่อกี้ก็เข้าไปกราบไหว้ปู่ปาริจิตแล้วนะคะ
ด้วยแรงศรัทธาลูกจึงได้มาไหว้ วอนขอปู่องค์ปาริจิตนาคราชอุ้มชูให้เกื้อหนุนนำส่งบุญพลา
แม่ผู้ใหญ่สวัสดีค่ะ
ประทับอยู่กกอกลูกหลานปู่ท่านจงเมตตา
ค่ะคุณ
ปกป้องคุ้มครองเถิดนา
เอฟ จีดี จี นะคะ
ด้วยเทพเทวา
สาธุครับ
ให้
สาธุครับค่ะ ก็ขอให้
มา
เอฟ ซี มีความสุขนะคะ
พักตน
สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะนะ ก็ได้พรด้วยกันนะคะ
ท่านเอ๋ยมือประนมนอละแม่นย่อบายอุตสานอเจ้าองค์ปู่ปาริจิตนอละแม่นทรงอยู่ไทยบ้านนั่นละแม่นอยู่เย็น
นะคะแอดก็ฝากเอฟซี
สู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ยสู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ย
ทุกท่านนะคะ ก็เข้าไปดูคลิปให้แอดด้วยนะคะ
ท่านเอ๋ยผู้ที่มานอละแม่นกราบกลม ขอพรนอเจ้าองค์ปู่ขอสิ่งใดนอให้เพิ่นฮับหู สมดามนั่นละแม่นดังใจ สมพรละสมพรเฮาขอ สมพรละสมพรเฮาเด้อ กราบไหว้องค์ปู่ปาริจิตให้บุญหนุนนำลูกหลานสายศีลสายธรรมขอให้ร่ำรวยดังใจประสงค์ รวยศีลรวยธรรมรวยน้ำใจให้มีสุขล้น หมดยากทุกความกังวล จัดปัดคนไร้โรคโรคา เจ้าเอ๋ยกกกอกเฮานอละแม่นทินนี่กกตุ้มดงหลวงนันทานบุกดานนอละแม่นเมืองนี้มีแท้ตั้งแต่สิ่งดีเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ยเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋
นี่นะคะก็ทำการไหว้นะคะ
ย
แม่คำใสกับน้องแอนก็ทำการไหว้ขอพรให้ เอฟ ซี นะคะ แล้วก็แอดก็ได้ทำการไหว้ขอพรให้ เอฟ ซี เรียบร้อยแล้วนะคะ
เจ้าเอ๋ยลัตนานอผู้ลำลองแต่งก่อนนอเจ้าไหว้ปู่ขอกุศลนอละแม่นซอยอยู่สู้ขึ้นนั่นละแม่นโด่งดังหมอลำสายทำปู่เอ๋ยหมอลำสายทำปู่เอ๋ยปู่เอ๋ยละปู่เอ๋ยปู่เอ๋ ท่านเอ๋ยอ้อสิลำนอละแม่นลงไหว สมใจเด้อเจ้าทุกทาน มีความสุขนอละแม่นทุกทาน เงินล้านนั่นละแม่นล้นติง รวยสินรวยทำนำเด้อรวยสินละรวยทำนำเด้อนำเด้อละนำเด้อนำเด้อ
มันไก่เน็ตคนบ่คือหมุนแถว
นะนะคะ
นะ บอก
น้องไม้สวัสดีนะคะค่ะ คุณรุ่งคุณรุ่งรุ่งนะคะ
โอ้ได้แล้วได้แล้ว
ก็สาธุสาธุนะคะค่ะ
อ่านี่ก็เป็นเครื่องเส้นไหว้นะครับ
ก็ น้องไม้สตอรี่มาแล้วครับมาแล้วครับมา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 ขอพรด้วยกันนะ
สำหรับ ก็จะมี แอปเปิ้ล
ขอพร
แอปเปิ้ล
องค์ปู่นะทุกท่านจะได้มีความสุขนะคะ
ที่องุ่นนะครับ แล้วก็เงาะ
นะ
เดี๋ยวเรียนเชิญ
นี่
สับปะรดนะครับ
ยูทูบเบอร์ทานขนมจีนได้เลยนะคะ
มะพร้าวนะครับมะพร้าว
ด้านฝั่งนู้น
เนี่ยนะคะก็ต่อไปก็จะเป็นการทานนะคะ
น้ำ
ทานขนมจีนนะคะ
น้ำ
ขนมจีนฝั่งด้านนู้นค่ะ
อ่าดูนะครับอันนี้น้ำแดง
นี่นะ นี่นะคะ
น้ำแดง
ก็ผลไม้
ก็เรียนเชิญยูทูบเบอร์ทานขนมจีนฝั่งด้านนู้นเลยนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวเรารอธูปหมดแม่สวัสดีค่ะ
อืม
<laughs> แม่
ลุงวางสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
หนูหนูเห็นแม่อยู่ในไลฟ์หนูนึกว่าแต่แม่ได้ยินหนู
ค่ะโทษนะคะ
บอกไม่เป็นไรแม่ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยเช็คอินเดี๋ยวค่อยเช็คอินเดี๋ยวให้เขาเอาไปทำอะไรนะได้จ้ะแม่เรียนเชิญทานขนมจีนได้เลยค่ะ จ้ะ
โอ้คิดคิดว่าไม่ได้
จ้ะอ๋อน่าจะมีคลิปก่อนนะ
อ๋อไม่ นะคะ
ฮะ
เอฟ ซี เป็นอะไร เอฟ ซี
แอน เอฟ ซี ทางไหนกล้องแอน เอฟ ซี มาจากไหน
อ๋อมีเมืองไทยมาจากญี่ปุ่น ยู เอส เอ
เอส เอ ญี่ปุ่นเมืองไทย
นะคะเดี๋ยวเราถึงจะมาประมูล เดี๋ยวเรานะคะ